ยังก็ยายยังก็ยายใช่ไหมก็
แล้วว่าส่งมันยาวหรือหาคนฉัน
ตอนที่เราวนว่าที่เราวนว่า
มองว่าเราตา
มันหาคุ้มโดด
ใส่อยู่แม่
เดี๋ยวมันไหนเรามาหาคนสั่นแล้ววะ
ยอมอยู่
เปลี่ยนไปแล้วแม่ให้ลูกเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปแล้ว
แต่
ส่วนยอง
มาอยู่รังสิตเปลี่ยน
เปลี่ยนไปหรอ
เปลี่ยนไป
มีการว่าส่วนยองอยู่ไม่ได้คือค่าสอบบอกว่า
เจ๊ต้องนะครับเจ๊ต้องโอ้ย
ใส่สูตรอันบอกเขาไปเอามาใส่เป็นหนาหันเลย
ลูก
เขาตั้งหนาเอง
แต่งหน้าเองนะลูก
ถือกระเป๋าจอจอว่าแม่แต่งหน้าให้หนูหน่อยมาใส่ ไม่ใช่แบบได้หรอลูก
ไม่ยอมแต่งไหน
ได้ได้หรอลูก
ก็ได้แล้วลูกโอเคแล้วน่ารักไงลูก
กระด้าตาอีเข้มเนี่ย
วันนี้น้องเบียร์กับน้องนี่ก็มา เบียร์กับแอนก็มา
มนเสียงซอให้แม่ฟังแม่แม่แม่
เราไม่ได้มาบอก
แล้วว่าคือเป็นอย่างเป็นนักร้องมานเสียงซอยแล้วฟัง
มนเสียงซอ
ตอนนี้สิ
เออ
นึกว่าจะบอกว่า
ที่มีถามหา
มนเสียงสอนอี เสียงเศร้า กล่อมคนเหงาฟังครั้งใด ใจคิดถึง หนุ่มใดนอ ส่งเสียงซอ มาเคล้า เค
มันจ่ายโซสีได้หมดนี่วงโซสีมัน
ใครคนหนึ่ง
ได้หมด
เฝ้าหลง
กึ่งแล้ววะ
แต่คือบอกหลวงพ่อ
กึ่งแล้วไป
คน
โซสีได้เลย
สอ
เมื่อนั้นคือยังเห็นนักห้องนักซอยกันเห็นเมื่อนั้น
ระดับเจ้าของวงโซสินแม่
โซสีเนาะ
เขาจ้างกันละ4 ล้านเหมือนเดิมงาน
เฮ้ยยุ้ยเฮ้ยยุ้ยผู้ใดนี่คือมาบอกน้ำข่อย
บักเบี้ย แม่กู
น้องเยา
ขายของกันคนปังแล้วคนไหน
เฮ้ยหลวงพ่อ
ขายของด้วยตรงนี้
ได้พาไปอีกหลวงพ่อ
เปลี่ยนนี่โย
<laughs>
เปลี่ยนจะไปกันขายของหนีผ้าสีตัดหนาโย กาแฟเขาขาย2 แถม 1เจ้าของซื้อ1 แถม 2
แน่
ผ้าสีไง
ย่าดิแน่หอยกางเกงแล้วเดี๋ยวไปมันนั่น
คันมุที่ใส่จอด
มันอยู่ใส่ได้ไหมแม่
เออ
หอยใส่มองอันหัวอันนี้ไหมหัว
มันแมนมาอ้วนมัน
แม่ใส่บ้างเอาส่งมามึงกัน
มันมีหูมันเก่ง
เยอะ
มันก็มามีหูมันเก่งเรื่องหอย
เอาอยู่บ่ดินนะ ไม่ใช่
ดินเนี่ย
ข้างหลังเอาอยู่เนาะงั้นเราได้ยังได้กันมา
รถเข่าบ่ได้ค่ะ
ไม่ได้พยายามผลงามเนี่ย
เออ ใส่ว่ามันหอยหมองใด เฮ็ดมาหยังสั่นพ่อกุญแจบ่
มันแถม
พี่ห้อยไงพี่ห้อยลูกห้อยตรงนี้ไงนี่นี่ห้อยตรงนี้ไง
ใช่อยู่แต่กางเกงตัวนี้มันไม่มี
อ๋อไม่มี
หมายถึงว่ากับเซตตัวนี้มันไม่มี
มาแม่เขาเฮ็ดมาแถวนั้นมันเก่งมันคือว่าอยู่หมอง
เขาแถมให้เบยโซสินอินเตอร์ไทยรัฐ
เอาสิไม่ขี่หมูขี่ม้ามาได้พระเจ้า
เออยังแต่วันสีหักคาตัวตัวนั่นขึ้นคัก
ไม่เอานี่ดิ
แต่
บรรยากาศ
หอย
นี่ไงพ่อ
หอยงวงเก่งนี่ด้วยบ่
เออจะไม่หัวเออไม่หัวหอย
มันคือว่ามีหูหอยมันแถมมาให้ยังสนามมันคือว่ามีหูหอย
น้องพรีนะจ๊ะ
เออบ่ได้ได้บ่ได้ สุดนี่เลยซื้อมาให้โตเกียว
ผมมาไงเนี่ย ของขวัญเราเพิ่งให้
บอกมา
ฮะ
โอ้ได้ตาใส่ชุดเขียวเราเดินไม่ได้สร้างเนี่ย
นะ
ปวดใจชุดเขียวเหรอ
ก็คืออาบน้ำมาได้เรา
นี่เด้ชุดเขียวข่อย
ถูกแล้วบอกพี่วี
นี่แล้ว
แล้วนอนขาดนอนเนี่ย
คนนั่งเขาก็เตือนมันเก็บแห้งบักคักนั่งเขาก็เตือนเยอะนี่
เออ
ถ้าเขาไม่เสียเขียวใส่หรอ
กินเคี้ยวป่ะ
ไม่ใช่ว่าเองเราจอดไปใส่
ฮะ ว่าจะรถไปใส่ลูก
หลังเวทีลูกหลังเวทีเลยหลังเวทีเลยลูกหลังเวที
มันย่ายเปิดเราไปหาเลยลูกจะมาอาบน้ำลูกมาอาบน้ำย่าละเตะบอลไปเตะบอลมาจะนอนลงพื้นรถ
เอาใส่สอง
ขี้ดินอันยาเต็มหัวอยู่
เบนนะครับเบนหล่อของเรานะฮะวันนี้นะมาแล้วเบนหล่อนะฮะ
โสดถ้าโสดก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละโสดก็ต้องหล่อ
โสดนะคนโสดเบนหล่อนะฮะ
เพราะว่าคนที่เราชอบหนีไปแต่งงานแล้วก็ออกไป
เฮ้ยเจ็บกระดองใจเหรอเจ็บกระดองใจเหรอ
จี๊ดเลย
วันนี้น้องเบนมางานนะครับ
ไปอยู่วงเดียวกันด้วย
มีตัวแทนนะตัวแทนก็มานะเหมือนกันเป๊ะ
น้องแอน
น้องแอนไง เดี๋ยวสารต่อน้องแอนแล้วกัน
ต้องไปถามเขาก่อนนะเขาเอาผมไหม
นี่นะครับผมพบกับทีมงานเรานะครับวันนี้ บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับผมบรรยากาศช่วงเย็น
มาล่างจำใจค่ะ
พามาดูนะครับ
ค่ะเมื่อนี้เนี่ยอาหารการกินหลายอย่างหลายแนว
ขอให้ฝนไม่ตกแล้วกัน
ค่ะ
แต่ก็ไม่น่าจะตกนะครับวันนี้
ไม่ตก
โอเคใครยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้ไปลองได้ก็ซื้อเด้อ
เรามีศาลตายายเราบนศาลตายายข้างบนแล้ว
อ๋อบนศาลตายาย
ไม่ตกยังไงก็ไม่ตก
เรามีของดี สุดยอดนะครับผมบนสันตายายนี่ไงสันตายายสองคนนี้ใช่ไหม
ได้ค่ะ กี่วันคะ เอาวันนี้
บอกวันนี้ฝนไม่ตกเพราะว่าบนศาลตายาย
มื่อนี้ฝนคือสิปอดโป่งอยู่แม่เรียกหลายแห้ง
บนศาลตายายแล้วไงบน
ค่ะ
มา
นับถอยหลังใช่ไหมคะ
เรา
นับ1 ล้านลงมาหรอ
ขายคำ
งั้นขอจิบรอก่อนนะ
จากนั้นปกติเราก็เตรียมพร้อมนะ ไม่รู้เรื่องอะไรเตรียมอะไรก็ใส่เสื้อขาวมาอย่างเดียวเลย พี่ก็ใส่เสื้อขาวมาอย่างเดียวเลย
ผมบอกไม่ได้อยู่ในกลุ่มไม่ได้อยู่ เลยไม่รู้เลยว่าทีมอะไร
อยู่ในกลุ่มนะแต่เขาไม่ได้อ่านอะไรเลย บรรยากาศนะครับ